สวัสดีค่ะ ได้ชมกันหรือยัง หลายท่านนะคะ มาถึงนะ มาชื่นชม บางทีได้เจอกับตัวตานะคะ ก็มาคุยกันเนาะ จะบอกว่าเมื่อกี้ คือคือเวลาที่ทำเนี่ยตามเหตุทั้งหมดทั้งมวลนะทำตามเหตุนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อกี้เจอกับพี่อู๊ดพี่อู๊ดบอกว่าเป็นวันครบรอบเอ่อสิบปี การจากไปของคุณแม่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้จำอย่างนั้นเลยอะตามเหตุจริงๆเป็นแต่ก็เรื่องบังเอิญไม่มีในธรรมวินัยนะคะ ใกล้ละใกล้วันอะไรคะ วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชานะคะวันสำคัญของพวกเรานะคะชาวพุทธ วันนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็คือเตรียมสถานที่ต่างๆเหมือนเดิม <laughs> ทีมทีมตามออเดอร์คือทีมพี่แอ๋ว แล้วก็ ตาก็ได้แจ้งกับทางน้องที่ดูแลสระโบกขรณีนะคะวันนี้ก็มา ปลูกบัวเพิ่มเพราะว่าตรงกลางน่าจะ อาจจะดินมันไม่เป็นเลนก็ลากเดินไม่สะดวกก็เลยเพิ่มกอบัวไปอีกห้าสิบกอ บวกกับ ลื้อสาหร่ายออกนะคะเพื่อที่จะได้สวยทันที่ทุกท่านมาไง แล้วก็อะไรอีกกับพี่เอ ส่วนพัตตะเคอ่ะเอาเรื่องพัตตะเคก่อน ส่วนเรื่องพัตตะเค ยังไม่เสร็จค่ะกำลังทำแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ ไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการใช้งานนะคะเช่นไฟ กล้องวงจรปิด ลำโพงอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะที่ เกี่ยวกับการใช้งานเขานะคะ ไฟ แล้วก็มีการดีไซน์ให้ใช้พระสูตรเข้าไปนะคะ ต่างๆนานาเดี๋ยวชมเดี๋ยวชมนะคะแล้วก็ พระอาจารย์ท่านก็นะคะเมตตามากเลย คำนวณความหนักของ ของกล่อง กล่องอัตโนมัตินะคะก็คิดว่าน่าจะน่าจะพอเป็นไปได้กับอาคารนี้ก็เลย สั่งตอนนี้ตาก็เลยสั่งผลิต ม่านนะคะเพื่อที่จะกันฝนเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยสาดสาดนั่งไม่ได้เลย ก็เลยคิดว่า น่าจะดีกว่าเป็นม่านอัตโนมัตินะคะเพื่อความสะดวกในการใช้งานตอนนี้สั่งผลิตแล้วน่าจะประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆน่าจะเสร็จแต่ตอนนี้ก็ได้ใช้ก็ได้ใช้เตรียมสำหรับ ผ้าม่านที่พี่น้ำถวายอะค่ะเป็นผ้าม่านชั่วคราวแล้วก็ระหว่างที่รอให้พี่ๆเขาเขาเรียกว่าโป๊ไม้ให้มันเนียนใช่ไหมคะเพื่อที่จะปั่นปั่นไม้พวกตาแล้วก็ทีมพี่แอ๋วแล้วก็ทีมน้องๆเนี่ย เรียวเนี่ยค่ะ ก็ทำทางเดินถวายพระอาจารย์และคณะสงฆ์เดินจากกุฏของพระอาจารย์นะคะมาที่ตรงนี้ นะคะสถูปคุณแม่ก็เป็นทางเดินมาดูได้นะ
อ่ะยังไม่จบ
ยังไม่จบนี่อยากจะอวดอยากจะอวดพวกเรา <laughs> มีมีดีไซน์ กัน กันงูกันคุณเงินกัน สัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรอย่างเงี้ย จะเข้าไปอยู่ข้างใต้เดี๋ยวเขาออกไม่ได้ไงดูสิอันนี้เป็นสแตนเลส สวยไหมพี่เอ ความภูมิใจของมี ง่ายๆสไตล์มีมี อันนี้เป็น ตะแกรงสแตนเลสและข้างในก็เป็น มุ้งลวด สองชั้นค่ะกันยุงด้วยยุงก็จะได้ไม่อยู่ข้างล่างแบบว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ <laughs> สวยไหม ก็จริงๆวันนี้วันนี้ก็ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากอยากจะบอกว่าคิดถึงก็เลยทักทายกันทักทายว่าเออเราทำอะไรไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ท่านได้เห็นภาพแล้วล่ะเพราะพยายามจะสื่อสารตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นสถูปคุณแม่หลายๆท่านก็มาให้กำลังใจนี่ขณะ พูดนี่ <laughs> ได้ยินนะเขากำลังทำไฟที่ตาออกแบบอะค่ะ เจ้าเก่า พี่เพชร <laughs> ขวัญใจมี ก็เนี่ยค่ะ ทำภาพให้เห็นแล้วเรามาพบกันนะคะวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันชดเชย สามวันนะคะแล้วก็ จะบอกว่า หลายท่านนะโทรถามตาว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างท่านแสดงธรรมที่ไหนอะไรยังไงไม่ต้องโทรถามแล้วตาประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันทั่วหน้าแล้วนะคะติดตามให้ถูกช่องทางคือพุทธวจนะเรียลเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองเพราะบางทีตาติดงานไม่สามารถรับสายได้หรือ เอ่อ ท่านจะได้ไม่ต้องคอย ในการที่ตาจะต้องโทรกลับเนาะจะได้เห็นข้อมูลเลยในพุทธวจนะเรียลก็เท่านี้ก่อนนะคะ พี่เอ๋
ครับ
อะไรคะเนี่ย
เม็ดฝน
เม็ดฝน <laughs> ตอนนี้ฝนตก <laughs> รีบพูดรีบพูดโอเคก็ต้องอนุโมทนานะคะกับทุกเม็ดฝนนะคะ หนึ่งเม็ดฝนก็มีความหมายนะคะมันคือการจาคะละความตระหนี่ของพวกเราเองนะคะก็ต้องอนุโมทนาแล้วก็มาพบกันวันสำคัญทางศาสนา เข้าพรรษาและอาสาฬหะค่ะอนุโมทนาค่ะ